สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ 22 กรกฎาคม 2565 7 นาฬิกาเศษๆมาพบกับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสดได้200 บาทนะครับ เงินเข้าแล้ววันนี้ครับ 22 กรกฎาคม 2565 เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทของเดือนกรกฎาคม สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับผู้พิการรายใดที่รับเบี้ยยังชีพทุกเดือน อยู่แล้วเดือนละ800นะครับ รับทุกวันที่10ของเดือน หากวันที่10เดือนใดเป็นวันหยุดก็จ่ายวันทำการก่อนวันที่10นี่แหละครับกลุ่มนี้แหละจะได้รับเงิน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกทุกวันที่22 200 บาทเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้22กรกฎาคมเงินเข้าตั้งแต่ตี 3นะครับ ก็ขณะนี้ก็สามารถไปกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับแจ้งให้กับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบว่า22กรกฎาคมกดเงินสดได้แล้วครับ สวัสดีครับ